การสร้างความจดจำนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ที่มีการใช้คนดังมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็อาจจะทำให้จุดประสงค์ในข้อหลังนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ค่ะจะเห็นว่ายิ่งดังมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งเป็นที่หมายตาของสินค้าต่างๆให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกว่าการที่คนดังนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าหลายๆประเภทนั้นอาจจะทำให้เรื่องของการจดจำในภาพลักษณ์สินค้านั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ การใช้คนดังวงการบันเทิงค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์นั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบของการโปรโมทสินค้าอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะว่าความเชื่อและพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นได้เปลี่ยนไปก็ทำให้การโฆษณานะคะหันมาใช้วิธีอื่นๆเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สินค้าที่อาจจะเข้าถึงกลุ่มคนได้ง่ายกว่าค่ะ โฆษณากว่า ยี่สิบ ชิ้นตลอดปีที่ผ่านมาบอกถึงความนิยมในตัวณเดชน์ คูกิมิยะรวมถึงราคาค่าตัวเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเกือบชิ้นละสิบเท่าตัวในปีที่แล้วบริษัทโฆษณาเชื่อว่ากระแสของดาราหนุ่มจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้ามากขึ้นหากการรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์มากมายก็ส่งผลไม่น้อยต่อภาพจำของนักแสดงกับสินค้านั้นรวมถึงช่องทางเข้าถึงผู้บริโภคที่หลากหลายมากขึ้นจึงอาจไม่จำเป็นต้องใช้ดาราดัง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักก็คือณวันนี้ต้องต้องเอ่อถ้าเป็นในอดีตเราจะเชื่อว่าการที่เป็นดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือที่ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเซเลบเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าต้องระวังไว้ก็คือว่าบางครั้งดาราเซเลบหรือกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ดึงกลุ่มเป้าหมายได้อีกต่อไปในเชิงของการตลาดเพราะว่าณวันนี้หลายๆ ครั้งเวลาคนจะใช้สินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็อาจจะใช้เพราะเพื่อนของเขา ดาราอาจจะไม่ได้มีบทบาทเพราะคนยุคนี้ก็เขารู้ทันมากขึ้นว่าดาราอาจจะไม่ได้ใช้ Product นั้นจริงหรอกไม่ได้ใช้สินค้าตัวนั้นไม่ได้ใช้บริการนั้นจริงๆเพียงแต่ว่า เห็นเป็นสีสันแค่นั้นเอง
ยิ่งโด่งดังมากจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองการตัดสินใจเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าแต่ละชิ้นนักแสดงจึงไม่เพียงต้องศึกษาความเหมาะสมของบุคลิกตัวเองกับผลิตภัณฑ์หากสัญญาในการโฆษณายังต้องกำหนดระยะเวลาและรูปแบบรายละเอียดของงานอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและกลายเป็นปัญหาระหว่างตัวสินค้ากับพรีเซนเตอร์
โดยที่แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านหลายต่อมันจะเริ่มปวดหัว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานโฆษณาเป็นงานที่ผ่านหลายต่อมากๆจากเรานักแสดง ผู้จัดการเรา เอเจนซี่เอเจนซี่ผ่าน เอ อี ของเอเจนซี่ไปคุยกับลูกค้า กี่ต่อแล้ววะ และสารมันพังมากนะฮะสารมันก็จะพังตามเรื่องตามเราเราบอกเพื่อนเราห้าคนยังไม่คุยกันไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นปัญหามันคงจะเกิดขึ้นตรงนั้นมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวตัวคุยกันอ่ะมันเคลียร์กันได้อยู่แล้วผมว่า
อ๋ออย่างโฆษณาหรือว่างานทั่วๆไปถ้าเกิดแบบเอ่องานที่เขาให้เราทำอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาบางทีมันชอบอาจจะมีเกินเลยบ้างอาจจะให้ทำเกินที่แบบว่ากำหนดไว้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอันนี้ต้องมีการพูดคุยกันหรือว่าถ้าถ้าถ้าเป็นของวุ้นทำงานมานานแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดมันแบบมีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจเราก็ไม่ทำ เราก็อาจจะแบบเออถ้าเขาเพิ่มมาเราบอกเออเราสะดวกแค่ที่ตกลงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบมีอะไรเพิ่มขึ้นมามันก็ต้องอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตามหลักทั่วไปของนักแสดงอยู่แล้ว
แม้ช่องทางเข้าถึงผู้บริโภคจะหลากหลายมากขึ้นทำให้การโฆษณาสินค้าไม่ต้องพึ่งอยู่เพียงพรีเซนเตอร์คนดัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านักแสดงก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการสร้างสีสัน และทำให้สินค้าถูกพูดถึงอย่างรวดเร็ว บ่อยครั้งที่กระแสจากการแสดงหรือเป็นข่าว คืออีกช่องทางช่วยประชาสัมพันธ์สินค้า ขณะเดียวกันงานโฆษณาก็ช่วยให้ภาพดาราคุ้นตาผู้ชม ซึ่งไม่บ่อยนักที่นักแสดงจะมีปัญหากับสินค้า และมักจบลงโดยรวดเร็ว